เดือนเดียวเองนะ
นะคะคือเวลาจีน่าอ่านเข้าข่าวเหมือนอิจฉาเขานะคะ <laughs> ตอนโมเมนต์หวานนะคะของความรักคู่นี้เลยญาญ่า อุรัสยา ณเดชน์ คูกิมิยะ ที่คุกเข่าขอแต่งงานไปเมื่อเดือนที่แล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าออร่าเจ้าสาวเจ้าบ่าว จับทั้งคู่แบบสุดๆเลยค่ะ โดยล่าสุดนะคะสาวญาญ่าได้มีการโพสต์คลิปนะคะลงใน Instagram อีกครั้งพร้อมแคปชั่นว่า A month ago ish นะคะ ซึ่งก็ถึงแม้ว่าโมเมนต์การขอแต่งงานจะผ่านไปแล้ว 1 เดือนนะ แต่ความหวานยังอบอวลใน IG สาวญาญ่า เราไปดูโมเมนต์ว่าที่เจ้าสาว เขาได้มีการรวบรวมมาให้เราได้ดูกัน ว่าจะหวานขนาดไหนค่ะ ขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ